มันก็ไหนเนี่ยตัวที่กว้างอะมันก็ ไปนี่อ่ะหรือว่ามีก็ไม่รู้นะจะเป็นพวกปลานิลปลาหมอ
น้องตัวเบลเลอร์เลยโอ้ยน้องเผือกอะน่ารัก ลำ
เนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเยอะใช่ไหม
ลำ
เราเดินมาปั๊บเขารู้เลยไง
ป่าป่าป่า ชาชมสิเฮ้ย สวยจัง ครับดูดู เวียนเวียนเวียนไปแล้ว นี่รอบ หนึ่ง โอ้เปิดแล้วเหรอคะเสร็จหรือยังอะคะ เสร็จหรือยังอะคะ ว้าว
ร้อน
โอ้ยกันร้อนมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
4 วันไป เลยรับแล้วเดี๋ยวกลับมาใช้หนี้คนอื่นให้บอกเนี่ยคนนี้อยู่แทนเวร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 
กลับมาตาย
ไม่ดิเอ้า เราก็อยู่แทนเขาในวันที่เราหยุดดิ
อันนี้นะ
แค่นั้นไม่ต้อง
ลำไปไหน
เนี่ยทำซะ
ลำ กำเรียกลำมา
ลำนี้มา
โอ้ย
โอ้ยปลาเพียบเลย วัดบ้านแลงชอบตรงนี้มาก
ตาม คอยเนี่ยคอย
มีเสื้อผ้าค่ะ
ไม่ทันกินเลยว่ะดาว
ชอบโบสถ์เก่าสวยๆนี่แม่สังฆทาน
ตามอยู่นี่ ตามอยู่นี่คอย
คือแสง
แล้วตัวไกลๆมันไม่ได้
คอย
ลำมานี่มา
เฮ้ยมันมากินเองไม่เป็นไร
ลำมา